คำทำนายดวงชะตาสำหรับผู้ที่เกิดปีระกา ภาพรวม บทเปิด ความรู้สึกเมื่อก้าวเข้ามาในเดือนนี้คือเหมือนคนที่เพิ่งผ่านประตูเล็กๆ เข้าไปยังสวนหลังบ้านที่ไม่ค่อยได้เข้าไปแตะต้องมานาน บางมุมยังรกอยู่ แต่มีดอกไม้บางดอกโผล่ขึ้นมาให้เห็น เป็นสัญญาณว่าโอกาสยังไม่จากไป หากคุณเป็นคนเกิดปีระกา เดือนนี้จะมีทั้งจังหวะที่ต้องใช้ความรอบคอบ และช่วงที่พลังงานจากความทะเยอทะยานช่วยผลักดันให้คุณเดินหน้าได้ การตัดสินใจที่นิ่งและมีเหตุผล จะให้ผลดีกว่าการกระโจนแบบใจร้อน ภาพรวมโชคชะตาอยู่ในเกณฑ์ที่ยังควบคุมได้ หากรู้จักเลือกจังหวะและคนร่วมทางดี โอกาสจะขยับเข้ามาใกล้กว่าเดิม การงานเรื่องเล่าและคำอธิบายละเอียด ลองนึกถึงไก่ตัวหนึ่งในฟาร์มที่มักออกมาโผล่หน้าเร็วกว่าเพื่อนๆ เดือนนี้งานของคนเกิดปีระกาจึงเหมือนกับไก่ตัวนั้นที่ได้รับโอกาสให้เป็นเจ้าภาพในงานเล็กๆ ภารกิจที่ถูกมอบหมายอาจเป็นงานที่ต้องใช้ทักษะการจัดการคนและการประสานงาน งานที่ต้องสื่อสารชัดเจน และแสดงความเป็นผู้นำในรายละเอียดเล็กน้อยสำหรับคนทำงานประจำ คุณอาจถูกมองให้รับผิดชอบโปรเจกต์ที่ต้องเรียกประชุมและสรุปผล หากคุณทำธุรกิจจะมีช่วงที่ลูกค้าใหม่หรือคู่ค้าเสนอข้อเสนอทดลอง ที่สำคัญคืออย่ารีบตอบรับทุกข้อเสนอโดยไม่ตรวจสอบเงื่อนไข เพราะแม้โอกาสจะมาบ่อย แต่บางข้อเสนอต้องใช้การเจรจาเล็กน้อย เพื่อให้ผลประโยชน์สมดุล ในด้านการเติบโตอาจมีความก้าวหน้าแบบก้าวเล็กๆ เช่น หน้าที่ที่ชัดขึ้น โบนัสเล็กๆ หรือคำชื่นชมที่เปิดทางให้ผู้ใหญ่เห็นความสามารถของคุณ แต่มักไม่ได้มาแบบกระทันหันหรือใหญ่โต ต้องอาศัยความต่อเนื่องและความตั้งใจ ตัวอย่างฉากการงาน สมมุติว่าชื่อนันทะทำงานฝ่ายการตลาด นันทะได้รับมอบหมายให้เป็นหัวหน้าทีมเล็กเพื่อออกแคมเปญหนึ่ง แทนที่จะรับทุกอย่างไว้เอง นันทะแบ่งงานให้เพื่อนร่วมทีมกำหนดกรอบเวลาเล็กๆ และเชิญผู้บริหารมารับฟังความคืบหน้าเป็นระยะ ผลคือทีมเดินหน้าเป็นระบบ และแคมเปญนั้นกลายเป็นผลงานที่ผู้บริหารจดจำได้ นี่คือภาพสะท้อนว่าเดือนนี้การจัดการที่เป็นระบบ และการใช้คนเป็นทรัพยากรสำคัญกว่าความพยายามเดียว การเงินคำบรรยายและข้อแนะนำสถานการณ์เงินของคนเกิดปีระกาในเดือนนี้ เป็นไปทางสมดุลที่ต้องจับตา รายได้หลักยังเข้ามา แต่การใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดอาจเกิดขึ้นได้ง่าย การลงทุนที่รีบร้อน หรือการซื้อของชิ้นใหญ่โดยไม่มีแผน อาจจะไม่สภาพคล่องตึงตัวชั่วคราว ดังนั้นคำแนะนำคือ วางแผนกระแสเงินสดให้แน่นหนา เพื่อเหตุฉุกเฉิน และถ้ามีโอกาสลงทุน ควรเลือกแบบที่มีข้อมูลสนับสนุน หรือทดลองดูยอดไม่มากก่อนที่จะขยาย ในมุมบวก ผู้ที่รอบคอบจะพบช่องทางเพิ่มรายได้จากงานพาร์ทไทม์งานฟรีแลนซ์หรือโปรเจกต์ระยะสั้นที่ให้ผลตอบแทนพอสมควร ยิ่งหากคุณสามารถต่อรองเงื่อนไขและตั้งสัญญาที่ชัดเจน โอกาสทางการเงินจะเติบโตอย่างยั่งยืน ตัวอย่างสถานการณ์การเงิน สมมุติว่าชื่อจิรภา เจ้าของร้านออนไลน์ ตัดสินใจรับงานออกแบบฉลากสินค้าให้แบรนด์เล็กๆ แทนที่จะรับงานผลิตจำนวนมากแบบลดราคา จิรภาให้มัดจำล่วงหน้า 30%และแบ่งชำระที่ชัดเจน ผลคืองานออกมาเรียบร้อย ลูกค้าพอใจ และจิรภามีเงินหมุนเวียนพอสำหรับสต็อกทำให้รายได้รวมในเดือนนั้นเพิ่มขึ้น โดยไม่เสี่ยงต่อสภาพคล่อง นี่เป็นตัวอย่างว่าการตั้งเงื่อนไขทางการเงินที่ชัดเจน ช่วยให้คุณเดินหน้าต่อได้อย่างมั่นคง ความรักคนโสด สำหรับคนโสดเดือนนี้มีแนวโน้มเป็นช่วงที่คุณจะได้พบผู้คนใหม่ๆในบริบทของงานหรือกิจกรรมกลุ่ม มากกว่าการพบรักแบบบังเอิญที่ตลาดนัดหรือผับ ความสัมพันธ์เริ่มต้นในเดือนนี้มักจะมีความเป็นผู้ใหญ่และชัดเจน ผู้ที่เข้ามามักจะมีเป้าหมายและความตั้งใจ การเดินหน้าของความสัมพันธ์อาจจะช้าแต่มั่นคง หากคุณเปิดใจและแสดงความชัดเจนในความต้องการ อาจพบคนที่มีทัศนคติใกล้เคียงกัน เช่น ชอบการวางแผน ชอบทำงานเป็นทีม หรือให้ความสำคัญกับความซื่อสัตย์ อย่างไรก็ตาม จงระวังคนที่แสดงความหวานเร็วมากเกินไป เพราะการรีบเร่งอาจจะซ่อนเงื่อนไข หรือเรื่องที่ไม่ได้ปรากฏทันที ให้เวลาเป็นตัวพิสูจน์ความจริงใจ ความรักคนมีคู่ ถ้าคุณมีคู่ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์จะถูกทดสอบด้วยรายละเอียดเล็ก ๆ การแบ่งเวลา ระดับความคาดหวัง หรือเรื่องการเงินร่วมอาจเป็นชนวนที่เกิดการพูดคุยหนักๆ แต่ถ้าทั้งคู่ใช้วิธีสื่อสารแบบตรงไปตรงมา และตั้งใจแก้ปัญหา จะเป็นการทำลายกำแพงเล็ก ๆ และทำให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นขึ้น เปรียบเหมือนการปรับบ้านเก่าให้เรียบร้อย ต้องมีการลงแรง แต่ผลลัพธ์คือบ้านที่น่าอยู่กว่าเดิม เสียงหัวเราะและกิจกรรมร่วมกัน เช่น วางแผนทำโปรเจกต์เล็กๆด้วยกัน จะช่วยสร้างพื้นที่บวกและลดความตึงเครียดได้ ตัวอย่างเหตุการณ์ความรักแบบมีคู่ พิมพ์กับต้นพบว่าค่าใช้จ่ายบ้านเพิ่มขึ้น พิมพ์อยากเก็บเงินสำหรับทริปพักผ่อน ส่วนต้นอยากปรับปรุงห้องครัว ทั้งสองเรื่องมีเห็นไม่ตรงกัน แต่เมื่อทั้งคู่ตั้งวงคุยกัน และเขียนรายการความสัมพันธ์ร่วมกัน พวกเขาแบ่งงบประมาณและกำหนดเวลาได้แบบชัดเจน ผลคือทั้งสองได้ทริปที่เล็ก แต่มีความหมาย และห้องครัวก็ได้รับการปรับปรุงชิ้นโดยเล็ก ๆ ที่ทำให้ได้ความสุขทั้งสองฝ่าย นี่คือภาพชัดเจนว่าเมื่อสื่อสารและวางแผนร่วมกัน ความตึงเครียดจะกลายเป็นพลังสร้างสรรค์ คำแนะนำที่จับต้องได้สรุปเชิงปฏิบัติ 1. การงาน เข้าหางานด้วยความเป็นระบบ แบ่งงานให้ชัดเจน และอย่ากลัวจะขอคำชี้แนะจากผู้ใหญ่เมื่อจำเป็น การยอมรับคำปรึกษาไม่ทำให้คุณอ่อนแอ แต่เป็นการเร่งการเติบโต 2. การเงิน วางแผนกระแสเงิน เปรียบเทียบข้อเสนอก่อนรับงานหรือการลงทุน และตั้งงบสำรองสำหรับค่าใช้จ่ายฉุกเฉิน 3. ความรัก คนโสดให้ใช้เวลาสังเกต และค่อยๆ เปิดใจ ส่วนคนมีคู่ให้ตั้งวงคุยเรื่องค่าใช้จ่ายและแผนอนาคตร่วมกันอย่างจริงจังแต่ใจเย็น ปิดท้ายด้วยภาพเชิงจินตนาการ คิดภาพตัวเองยืนอยู่บนระเบียงเช้าหนึ่ง ลมพัดเล็กๆ คุณเห็นเส้นทางด้านหน้าเหมือนทางเดินที่มีทั้งร่มเงาและแสงแดด เดือนนี้สำหรับคนเกิดปีระกาคือ การเดินบนเส้นทางนั้น บางช่วงต้องก้าวช้าลงเพื่อตรวจดูพื้น บางช่วงต้องเร่งเดินเมื่อเห็นแสง แต่สิ่งสำคัญคืออย่าปล่อยให้ความกลัวหยุดยั้งการเดินหน้า ใช้ความระมัดระวังในการเลือกก้าวและใช้ทักษะการสื่อสารกับผู้คนรอบข้างให้เป็นประโยชน์ ความสำเร็จจะมาเป็นขั้นๆ ถ้าคุณยืนหยัดและไม่ลืมจัดการเรื่องเล็กๆให้เข้าที่เข้าทาง
ดวงชะตาชาวปีระกาเดือนนี้ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ชาวปีระกาจะได้สัมผัสกับพลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนดังใบไม้ที่เริ่มเปลี่ยนสีในฤดูใบไม้ผลิ ชีวิตของคุณกำลังจะมีความเปลี่ยนแปลงในหลาย ๆ ด้าน ทั้งที่คาดหวังและไม่คาดหวัง พลังงานของเดือนนี้จะส่งผลให้คุณรู้สึกกระตือรือร้น และมีแรงบันดาลใจในการทำสิ่งใหม่ ๆ ด้านการงานและอาชีพ ในด้านการงานเดือนนี้ชาวปีระกาจะเจอกับโอกาสทองที่ไม่ควรพลาด เหมือนกับนักเดินทางที่เจอกับทางลัดที่นำไปสู่จุดหมายได้เร็วขึ้น คุณจะได้รับข้อเสนองานใหม่ หรือโครงการสำคัญที่อาจเปลี่ยนแปลงเส้นทางอาชีพของคุณไปในทิศทางที่ดีขึ้น สำหรับพนักงานประจำคุณอาจได้รับการเสนอให้ย้ายแผนก หรือเข้าร่วมทีมโครงการพิเศษ เช่น หากคุณทำงานในบริษัทเทคโนโลยีอาจได้รับเลือกให้เป็นผู้นำทีมพัฒนาแอปพลิเคชันใหม่ หรือถ้าทำงานในด้านการตลาดอาจได้รับมอบหมายให้จัดการแคมเปญใหญ่ที่มีงบประมาณสูง การตัดสินใจในช่วงนี้จะส่งผลต่อการเติบโตในอาชีพระยะยาว นักธุรกิจและผู้ประกอบการจะพบว่าเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการขยายธุรกิจ ลูกค้าใหม่จะเข้ามาหาคุณมากขึ้น และคู่ค้าที่เคยติดต่อไว้ก็จะให้ความร่วมมือที่ดีกว่าเดิม เปรียบเหมือนสวนที่เริ่มออกดอกบาน หลังจากรดน้ำและดูแลมาอย่างต่อเนื่อง ผลงานที่คุณสั่งสมมาจะเริ่มให้ผลตอบแทน อย่างไรก็ตามระวังเรื่องความรีบเร่งเกินไป ธรรมชาติของชาวปีระกาที่ชอบการเปลี่ยนแปลง อาจทำให้คนอยากลองสิ่งต่างๆ พร้อมกัน แต่ในเดือนนี้ควรเลือกโอกาสที่ดีที่สุด และมุ่งมั่นกับมันอย่างเต็มที่ เช่น ถ้ามีข้อเสนองาน 3 ตำแหน่ง ให้เวลาตัวเองในการพิจารณาอย่างรอบคอบ แทนที่จะตอบรับทันที ด้านการเงินและการลงทุน ด้านการเงินในเดือนนี้จะมีความผันผวนคล้ายกับคลื่นในทะเล มีขึ้นมีลง แต่โดยรวมแล้วจะมีทิศทางที่ดีขึ้น รายได้จะเพิ่มขึ้นจากการงานหลัก และอาจมีเงินพิเศษจากแหล่งที่ไม่คาดคิด เช่น โบนัสจากผลงาน เงินคืนจากการลงทุนเก่า หรือได้รับเงินที่คนอื่นเป็นหนี้มานาน สำหรับการลงทุน เดือนนี้เหมาะสำหรับการลงทุนระยะสั้นถึงกลาง หุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีและบริการจะมีแนวโน้มที่ดี แต่ควรหลีกเลี่ยงการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูง เช่น คริปโตเคอเรนซีที่มีราคาผันผวน การลงทุนในทองคำหรือพันธบัตรรัฐบาลจะเป็นตัวเลือกที่ปลอดภัยกว่า ชาวปีระกาควรระวังเรื่องการใช้จ่ายเกินตัว โดยเฉพาะการซื้อของที่มีราคาแพงตอบสนองความต้องการชั่วขณะ เช่น gadget ใหม่ๆ เสื้อผ้าแบรนด์เนม หรือการเดินทางหรูหรา ควรทำแผนการเงินให้ชัดเจน โดยแบ่งเงินออกเป็นส่วนๆ คือเงินออม 30%ค่าใช้จ่ายจำเป็น 50%และเงินสำหรับความบันเทิง 20%การใช้เครดิตการ์ดในเดือนนี้ควรระมัดระวังเป็นพิเศษ เพราะอาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น เช่น ค่าซ่อมรถ ค่าซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า หรือค่ารักษาพยาบาล ควรเก็บเงินไว้สำหรับเหตุฉุกเฉินอย่างน้อย 3 เท่าของรายจ่ายประจำเดือน ความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวปีระกาที่ยังโสด เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งความโรแมนติกที่น่าตื่นเต้น คล้ายกับอ่านนวนิยายรักที่มีพลิกผันไม่รู้จบ คุณจะได้พบกับคนที่น่าสนใจหลายคน และอาจต้องเลือกว่าจะให้โอกาสใครบ้าง โอกาสในการพบรักแท้จะมาจากกิจกรรมทางสังคม หรือการทำงาน อาจเป็นเพื่อนร่วมงานใหม่ที่เพิ่งย้ายมาจากแผนกอื่น คนที่พบในงานสัมมนาหรือการฝึกอบรม หรือแม้แต่คนที่รู้จักผ่านเพื่อนในงานปาร์ตี้ บุคลิกของคุณที่ชาญฉลาดและมีอารมณ์หนจะดึงดูดความสนใจได้ง่าย อย่างไรก็ตาม ควรระวังการตกหลุมรักง่ายเกินไป ธรรมชาติของชาวปีระกาที่ชอบความแปลกใหม่ อาจมองข้ามรายละเอียดสำคัญของอีกฝ่าย เช่นถ้าพบคนที่หน้าตาดี พูดเก่ง มีมารยาทดี แต่ยังไม่ได้ทำความรู้จักกันลึกซึ้ง อย่ารีบตัดสินใจมอบหัวใจไปทั้งหมด ควรใช้เวลาสังเกตและทำความเข้าใจกันมากขึ้น การเดทในช่วงนี้จะมีความสนุกสนาน และเต็มไปด้วยเซอร์ไพรส์ คู่เดทอาจชวนไปที่ที่ไม่เคยไป เช่น นิทรรศการศิลปะ ตลาดนัด หรือร้านอาหารที่มีบรรยากาศแปลกใหม่ ความสัมพันธ์จะพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว แต่ควรใจเย็นและให้เวลากันในการทำความรู้จัก ความรักสำหรับคนที่มีคู่แล้ว สำหรับชาวปีระกาที่มีคู่แล้ว เดือนนี้ความสัมพันธ์จะเข้าสู่ช่วงของการเปลี่ยนแปลงและการเติบโต เหมือนกับต้นไม้ที่กำลังออกใบใหม่ คู่รักจะได้รู้จักกันในมิติใหม่ๆ และอาจมีการตัดสินใจสำคัญเกี่ยวกับอนาคตร่วมกัน คู่ที่คบกันมานานอาจมีการคุยเรื่องการแต่งงาน การซื้อบ้านหรือการมีลูก การสนทนาเหล่านี้จะทำให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นขึ้น แต่ขณะเดียวกันก็อาจมีความกดดันเพิ่มขึ้นด้วย สำคัญคือต้องสื่อสารกันอย่างเปิดใจและตรงไปตรงมา สำหรับคู่ที่เพิ่มคบกันใหม่ ความสัมพันธ์จะพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว อาจมีการแนะนำให้ครอบครัวรู้จัก หรือมีการวางแผนเดินทางไปเที่ยวด้วยกัน ความรู้สึกจะแรงกล้าและลึกซึ้ง แต่ควรระวังไม่ให้ความรีบร้อนมาทำลายรากฐานที่ดีของความสัมพันธ์ อย่างไรก็ตาม อาจมีความขัดแย้งเล็ก ๆ น้อย ๆ เกิดขึ้นเรื่องการใช้เวลาร่วมกัน เพราะทั้งคู่ต่างมีภาระงานที่เพิ่มขึ้น การจัดการเวลาให้สมดุลระหว่างงานและความรักจะเป็นความท้าทายสำคัญ ควรตั้งข้อตกลงกันล่วงหน้าว่าจะให้เวลากันอย่างไรและเมื่อไหร่ การแสดงความรักในช่วงนี้ควรเน้นการให้และรับมากกว่าการเรียกร้อง เช่น การเซอร์ไพรส์ด้วยของขวัญเล็กๆ การเขียนจดหมายรัก หรือการทำอาหารให้กินเอง ความรักจะเติบโตได้ดีเมื่อทั้งสองฝ่ายรู้สึกได้รับการเอาใจใส่อย่างแท้จริง คำแนะนำรวม เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ชาวปีระกาควรใช้ความฉลาดและสัญชาตญาณในการตัดสินใจ อย่าปล่อยให้ความอยากลองสิ่งใหม่มาบดบังวิจารณญาณ ในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นงาน การเงิน หรือความรัก การมีแผนและยืดหยุ่นตามสถานการณ์ จะเป็นกุญแจสำคัญของความสำเร็จ จะไม่ว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในเดือนนี้จะส่งผลถึงหลายเดือนต่อไป ดังนั้นการตัดสินใจแต่ละครั้งควรพิจารณาผลกระทบระยะยาวมากกว่าความพึงพอใจชั่วขณะ ความพยายามและความอดทนในช่วงนี้จะเป็นรากฐานของความสำเร็จในอนาคต